อ่าเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาจัดสเปคคอมสำหรับเล่นเกมทำงานในงบ สองหมื่น บาทกันนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็สเปคนี้เนี่ยจะเป็นสเปคที่จะเน้นความสมดุลนะครับ คือทำงานได้รอบด้านนะครับสำหรับใครที่เน้นเล่นเกมอย่างเงี้ยคุณสามารถกด ซี พี ยู ลงได้อีกนะครับ แล้วไปเพิ่มการ์ดจอแทนหรือสำหรับใครที่ทำงานเฉพาะด้านอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับเปลี่ยนกันเอาได้นะครับตามใช้งานนะครับสำหรับสเปคนี้จะเริ่มต้นด้วย Ryzen ห้า สามหกศูนย์ นะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แรงมากๆนะครับ เป็น หก core สิบสอง thread ตัวที่คุ้มมากๆ ตัวหนึ่งของ เอ เอ็ม ดี เลยนะครับ ในในด้านสำหรับเล่นเกมนะ ใครที่เล่นเกมเนี่ยจะลดงบไป Ryzen สาม ก็ได้นะครับ อย่าง สามสามศูนย์ เอ็กซ์ อย่างเงี้ย บางเกมก็ทำ frame rate ได้ดีกว่า สามหกศูนย์ ด้วยนะครับ แต่ว่าในด้านการเรนเดอร์การทำงานเนี่ย บางโปรแกรม สามหกศูนย์ แรงกว่าถึง สอง เท่าเลยทีเดียวนะครับ เนื่องด้วยจำนวน core ที่มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้ทำงานอะ แค่เล่นเกมอะ Ryzen สาม ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ หรือถ้าไม่ได้ใช้งานหนักมากอะนะครับ แค่ Ryzen สาม ก็สามารถตอบโจทย์ทุกอย่างของคุณได้นะ ส่วนใครที่ทำงานหนักๆหน่อยนะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้แหละนะครับ หรืออาจจะอัพไปเป็นพวก Ryzen เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ก็จะแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมจะไม่ได้แนะนำให้ไปอัปเกรดใกล้ๆนะครับ อย่าง สามหกศูนย์ เอ็กซ์ อย่างเงี้ย มันจะต่างกันประมาณพันหนึ่งนะครับ พันนิดๆราคา แต่ว่าเอาจริงๆแล้วตัว ซี พี ยู นี่เรียกได้ว่าเกือบจะเหมือนกันเป๊ะเลยทีเดียวนะครับ คุณสามารถ โอ ซี สามหกศูนย์ ให้แรงได้เทียบเท่าหรือมากกว่าด้วยนะครับ เพราะว่ามัน หก core สิบสอง thread เหมือนกัน clock ก็ต่างกันแค่เล็กน้อยมากๆนะครับ แต่ข้อดีของตัว X เนี่ย คุณจะได้พัดลมที่ดีขึ้นนะครับ เป็น Wraith Spire แต่ว่าราคาที่ต่างกันพันกว่าๆเนี่ย คุณเอาไปซื้อพัดลมแยกดีๆได้เลยนะ หรือคุณเพิ่มอีกไม่กี่ร้อยอ่ะ ได้ชุดน้ำหรือพัดลมพร้อมซิลิโคนดีๆเลยนะนะครับ ดังนั้นแล้วก็แนะนำ สามหกศูนย์นี่แหละนะครับ คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถจบได้ทั้งสายทำงานแล้วก็สายเล่นเกมเลยนะครับ คือเป็นตัวจบได้เลยนะนะครับ ถ้างานไม่ได้หนักแบบโหดมากๆอ่ะนะครับ ก็ตัวนี้เอาอยู่หมดนะครับ ส่วนเมนบอร์ดนะครับ ก็เนื่องด้วยวันนี้เราจะมาสายเน้นคุ้มกันนะครับ สเปคจะต้องแรงที่สุดนะครับ ดังนั้นแล้วขอลดงบไปเป็น บี สี่ห้าศูนย์ ตัวถูกๆก่อนนะครับ แต่สำหรับใครที่มีงบเพิ่มนะครับ ห้าหกร้อย ก็แนะนำตัวที่มันดีๆขึ้นมาหน่อยนะครับ เช่น Pro สี่ อ่า หรือว่าอาจจะเป็น Aorus หรืออาจจะเป็น Steel Legend นะครับ ก็จะดีขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ บี ห้าศูนย์ ช่วงนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ อาจจะขยับมาใช้เป็น บี ห้าศูนย์ แทนก็ได้เช่นกัน แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรเกี่ยวกับเมนบอร์ดมากเนี่ย แค่เสียบและใช้เลยอ่ะ จริงๆ เอ สามสองศูนย์ ก็ยังได้นะครับ แต่ผมเอา บี สี่ห้าศูนย์ ไว้เพราะว่าเผื่ออยาก โอ ซี ในภายหลังจะได้ทำได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมี เอ็ม ทู สอง สล็อตนะครับ มีพอร์ตอะไรที่มันครบครันกว่า ค่อนข้างมากกว่า A อะนะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับ การ์ดจอก็จะใช้เป็น จี ที เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหกศูนย์ Super นะครับ ขอหาแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ หนึ่งหกศูนย์ Super Twin เอ็กซ์ สอง นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มและดีมากๆนะครับ จริงๆก็จะเอาตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณมีงบเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณเจอ หนึ่งหกศูนย์ Ti ถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ Super หนึ่งหกศูนย์ Ti อะไรอย่างเงี้ยราคามันจะใกล้ๆกันมากนะครับ คุณสามารถสลับมาใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ เอาที่มันคุ้มๆอ่ะนะครับ นะครับ แต่ละตัวก็จะแรงต่างกันนิดนิดนิดหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าขยับไป อาร์ ที เอ็กซ์ ได้ก็แนะนำมากกว่านะนะครับ อย่างในสำหรับสายเล่นเกมเนี่ยอาจจะลดไปเป็น Ryzen สาม นะครับ แล้วก็ขยับมาเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ หรือหรือ สองศูนย์หกศูนย์ Super ได้เลยนะครับ ก็จะแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านแรมนะครับ แรมก็จะใช้เป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ สิบหก กิกของ Corsair Bus สามพันสองร้อย นะครับ Corsair Vengeance เป็นรุ่นที่ค่อนข้างโอเคกับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี เกือบทุกตัวนะนะครับ แต่จริงๆก็ถ้าไม่ได้ โอ ซี ไปบัสสูงๆเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ สามารถเลือกใส่ได้ทุกตัวเลยนะครับ คุณจะเอาตัวที่คุณชอบก็ได้ตัวสวยๆก็ได้ตัวที่มีไฟ อาร์ จี บี ก็มีเยอะแยะนะครับ เช่น Corsair Vengeance Pro อาร์ จี บี อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ประกันจะเป็น Lifetime อยู่แล้วนะครับ สามารถเคลมอะไรก็ได้นะครับ ตลอดอายุการใช้งานก็ตามนี้แหละนะครับ ส่วนแรมจริงๆจะเป็นมือสองก็ยังได้เลยนะครับ ตรงนี้จะไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะแรมเป็นส่วนที่ทนที่สุดแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่ได้หักด้วยมือแบบเปาะเลยอะไรเงี้ย มันก็คงไม่พังนะนะครับ เอาจริงๆถ้าสมมุติมีคราบออกไซด์อย่างเงี้ย คุณก็เอายางลบถูๆปุ๊บกลับมาใช้ใหม่ได้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ผมมองว่าน่าจะทนที่สุดในคอมแล้วแหละนะครับ ส่วน เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี ก็จะใส่เป็นสำหรับทำงานนะครับ ปกติเนี่ยผมจะแนะนำตัวที่มันถูกๆนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมจะขอใส่เป็น เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ Black ราคาจริงๆ ปัจจุบันราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เทียบเท่า Western Blue เลย จริงๆ Western Blue ปัจจุบันก็จะถูกกว่านะครับ แต่ว่าผมก็จะแนะนำให้ไหนๆก็จะใส่ เอ็ม ทู แล้วนะครับ ก็ใส่ตัวแรงๆไปเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยความเร็วสูงมากๆนะครับ Read Write เนี่ย สามพันหนึ่งทับ หนึ่งพันหกร้อย เลยนะครับ Random โฟร์ เค อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น และ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ เรียกได้ว่าสูงมากๆ เป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มอ่ะนะครับ ถ้าคุณคิดว่า สองร้อยห้าสิบ กิกไม่พอนะครับ ตัว ห้าร้อย กิก หรือหนึ่งเทราไบต์อาจจะแพงเกินไป คุณก็สามารถใส่เป็น เอส เอส ดี SATA ธรรมดาธรรมดาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เอาไว้ใช้งานเก็บไฟล์ทั่วไปอาจจะเป็นฮาร์ดดิสก์เลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานอะไรมาก ส่วนไฟล์อย่างเช่นถ้าคุณตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ย คุณก็ลากมาไว้บนเดสก์ท็อป ลงโปรแกรมบนเดสก์ท็อปอะไรเงี้ย ถ้าอยู่บนเดสก์ท็อปหรืออยู่บนไดรฟ์ของเจ้า เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย มันก็จะเร็วตามนะครับ ซึ่งมันจะเร็วกว่ามากๆนะครับ พูดถึงเรื่องความเร็วนะครับ ไอ้แรม bus สามพันสองร้อย เนี่ย ทำไมต้องเป็น bus สามพันสองร้อย นะครับ ที่ผมเลือก bus นี้เนี่ย เพราะว่าเป็น bus สูงสุดที่เมนบอร์ดตัวนี้จะรับได้นะครับ ซึ่งก็ต้อง เอ็กซ์ เอ็ม พี เอานะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะใช้ สองพันสี่ สองพันหกร้อย อย่างเงี้ยมันดีหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับด้านทำงานเนี่ยต่างกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในด้านเล่นเกมเนี่ย ถึงจะแตกต่างกันไม่เท่าไหร่ แต่มันก็ต่างอยู่นะ จาก bus สองพันสี่ เทียบกับ bus สามพันสองร้อย เนี่ย ในหลาย ๆ เกมนะครับ ส่วนใหญ่จะได้ frame rate ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งมันคุ้มกว่ามาก ๆ นะ ผมมองว่าเนี่ยแรมมัน สองพัน เองอะนะครับ ราคามันเพิ่มมาไม่กี่บาทอะนะครับ เผลอๆ bus สามพันสองร้อย ถูกกว่า bus สองพันสี่ร้อย บางตัวอีกนะครับ ดังนั้นแล้วก็แนะนำเอา bus นี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ทำงานนะครับ ก็แนะนำตัวที่ clock latency ต่ำๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนนี้ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ ใช้ได้ส่วน เอส เอส ดี ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าราคามันอาจจะเลยไปหน่อยนะครับ เพราะว่าของจริงๆเนี่ยมันจะถูกกว่านะครับ และถ้าคุณสงสัยว่าจะหาของราคาแบบที่ผมบอกได้จากไหนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะดูถูกเกินนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะใส่ ผมจะใส่วาร์ปทุกตัวที่ใช้เอาไว้ใต้ description เลยนะครับ และถ้าตัวไหนที่ผมกดมาในเว็บเนี่ย แต่ว่ามันหาซื้อจริงๆไม่ได้เนี่ย ผมจะแทนด้วยรุ่นอื่นที่สามารถใส่ได้นะครับ สเปคจะเทียบเท่าหรือดีกว่าเท่านั้นนะครับ ดังนั้นแล้วสามารถกดซื้อตามใต้คลิปได้เลย จะคัดร้านอ่านรีวิวเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เรียบร้อยคือสามารถกดได้เลย เป็นราคาที่ถูกที่สุดและดีที่สุดแน่นอนนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นจะลงยังไงก็ได้ไงนะครับ คือผมก็เดาอนาคตไม่ได้ ถ้าคลิปนี้ค่อนข้างเก่าอย่างเงี้ย คุณจะลองเทียบราคากับร้านอื่นอีกทีหนึ่งก็จะดีเหมือนกันนะครับ แนะนำให้ทำแบบนั้นนะนะครับ ส่วนใครที่ไป Advice เจ บี ก็บางตัวก็อาจจะหาไม่ได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นตัวที่รหัสเดิมนะครับ สเปคเทียบเท่ากันก็พอนะครับ อย่างการ์ดจออย่างเงี้ยผมไม่เกี่ยงรุ่นนะครับ ขอเป็น หนึ่งหกศูนย์ Super ส่วนใหญ่ก็มันจะแรงใกล้ๆกันนะนะครับ คุณสามารถปรับ clock เองได้นะครับ ส่วนใหญ่จะแรงใกล้ๆกัน แล้วก็สำหรับใครที่ รู้ตัวนะครับว่าโปรแกรมที่คุณใช้อ่ะคือสเปคนี้เนี่ยจะสำหรับทั้งเล่นเกมแล้วก็ทำงานไงแต่ถ้าคุณเน้นไปทางทำงานหน่อยอ่ะแล้วคุณรู้ตัวดีว่าโปรแกรมของคุณอ่ะมันไม่ใช้การ์ดจอนะครับก็แนะนำให้ลดลดลงหน่อยก็ได้นะครับอาจจะเหลือ หนึ่งหกศูนย์ ธรรมดานะครับหรืออาจจะเป็น หนึ่งหกห้าศูนย์ Super แล้วขยับไปใช้เป็น Ryzen เจ็ด แทนก็ได้นะครับเพราะว่าผมบอกก่อนเลยว่าหลายโปรแกรมมากๆนะครับมันไม่ใช้การ์ดจอเลยนะครับจะมีพิเศษหน่อยอย่างเช่นพวกตระกูล Adobe นะครับที่สามารถดึงการ์ดจอมาประมวลผลได้นะครับซึ่งไอตัวการ์ดจอเนี่ยมันมี core เป็นพัน core เลยนะครับมันจะให้ประสิทธิภาพในการเรนเดอร์เนี่ยเร็วกว่า ซี พี ยู แน่นอนนะครับซึ่งใส่ตัวนี้มาเนี่ยมันจะช่วยให้เร็วเพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวนะครับดังนั้นแล้วถ้าคุณเป็นสายพวกโปรแกรม Adobe หรือโปรแกรมที่สามารถใช้การ์ดจอเนี่ยก็จะสามารถจัดสเปคได้แบบนี้เลยนะครับมันจะเป็นสายสมดุลที่สุดคือเล่นเกมก็ปรับสุดได้ทำงานก็แรงๆลื่นๆแต่ถ้าคุณเน้นไปทางทำงานเลยและรู้ว่าโปรแกรมของคุณมันไม่ได้ใช้การ์ดจอก็จะลดไปสักหน่อยก็ได้นะครับคิดซะว่าลดงบหรือเอาไปเพิ่ม ซี พี ยู ก็ได้หรือถ้าคุณเล่นเกมอย่างเดียวเลยนะครับก็ตัดงบเจ้าตัว ซี พี ยู ออกไปหน่อยนะครับเช่นเป็น Ryzen สาม สามหนึ่งศูนย์ สามสามศูนย์ เอ็กซ์ จริงๆแค่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งานพวกนี้นะครับสามารถเล่นเกมระดับ โฟร์ เค Ultra ได้เลยด้วยซ้ำนะครับถ้าการ์ดจอแรงพอนะครับในส่วนของ ซี พี ยู พวกนี้ดังนั้นแล้วเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ซี พี ยู สมัยนี้ค่อนข้างแรงใช้ได้เลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของ power supply นะครับก็จะใช้เป็น Silverstone ห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็เคสอะไรก็ได้นะครับ ใน Shopee อย่างเงี้ย ใน Shopee หรือ Lazada หรืออาจจะเป็นร้านทั่วไปไม่แน่ใจว่ามีไหมนะ แต่ว่าในพวกตามเว็บอะ Shopee Lazada จะมีนะครับ แนะนำให้เลือกเคสไซส์ เอ ที เอ็กซ์ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเผื่อไว้การ์ดจอมันค่อนข้างยาวนะครับ ถึงบอร์ดจะเป็นไมโครแต่การ์ดจอมันอาจจะใหญ่กว่าเคสได้นะครับ ถ้าเคส เอ ที เอ็กซ์ Mid Tower อะไรอย่างเงี้ยโอเคหมดนะครับ ราคาเริ่มต้น สี่ร้อย ห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ จริงๆในส่วนนี้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองหมื่น เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มัน flash sale บ่อยนะครับ ถ้าตามถ้าตามเว็บนะ มันจะ flash sale ทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีเวนต์ลดราคาแทบทุกเดือนนะครับ จริงๆต้องเรียกว่าทุกเดือนเลยแหละนะครับ บางทีมีหลายครั้งต่อเดือนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกคูปองแจกต่างๆนานานะครับ ก็แนะนำให้ไปกดเก็บๆกันเอาไว้นะครับ จะช่วย save ได้เป็นพันเลยทีเดียว ก็จะได้ราคาที่มันดีนะครับ รวมถึงบางทีก็จะมีพวกได้เงินคืนเป็นพวก coin หรือเป็นคูปองเป็น cashback อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะแนะนำให้ซื้อเว็บมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เน้นทีเดียวจบอย่างเงี้ย อาจจะต้องไปร้านคอมใหญ่ๆหน่อยนะครับ ถึงจะได้ถึงจะได้ตามนี้นะนะครับ เพราะบางส่วนบางร้านเองก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็อ่ะในด้านทำงานก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในด้านเล่นเกมนะครับ ก็มีผล test ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ Apex Legends นะครับ ปรับสุด Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยหก เฟรม Assassin's Creed Odyssey Ultra Full เอช ดี ได้ ห้าสิบสี่ เฟรม Battlefield ห้า Ultra Full เอช ดี ได้ แปดสิบแปด เฟรม พับ จี Ultra Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อย เฟรม Fortnite Epic Full เอช ดี ได้ เก้าสิบแปด เฟรม จี ที เอ ห้า Very High ทู เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ เอ Full เอช ดี ได้ เก้าสิบ เฟรม Rainbow Six Siege Ultra Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เฟรม Overwatch Epic Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เฟรม และ ซี เอส จี โอ ปรับสุด Full เอช ดี ได้ สองร้อยสามสิบสี่ เฟรมเลยทีเดียวนะครับ ถ้าให้แนะนำจอก็สำหรับสายทำงานนะครับ ก็ถ้าคุณซีเรียสเรื่องภาพเรื่องสีนะครับ จะแนะนำให้ดูตัวที่ เอส อาร์ จี บี นะครับ ต่ำๆเลยนะครับ ถ้าคุณไม่มีงบก็เอาสัก เอส อาร์ จี บี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไป หรือถ้าคุณมีค่อนข้างมีงบหน่อยนะครับ อาจจะสักมากกว่า ห้าพัน บาทอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำตัวที่ เอส อาร์ จี บี มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งดีเลยนะครับ หรือมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม ตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย คือจะแจ่มมากๆนะครับ อาจจะใช้จอ โฟร์ เค ทู เค ด้วยนะครับ ถ้างบคุณเยอะมากๆนะครับ ส่วนสำหรับสายเล่นเกม สเปคนี้ก็จะแนะนำจอ ทู เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หรือไม่ก็ โฟร์ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ หรืออาจจะเป็น Full เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าสเปค สเปคตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแรงแล้วมันดันถึงนะครับ ในสำหรับส่วน Full เอช ดี อย่างเงี้ย คุณก็เห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ร้อย เฟรมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันก็ทำได้ดีมากๆนะครับ และในระดับ โฟร์ เค อย่างเงี้ย ถ้าคุณเล็งแค่ หกสิบ เฟรมอะทำได้อยู่แล้วนะครับ อาจจะปรับ medium หรือ High เฉยๆบ้างบางเกมนะครับ ส่วนใน ทู เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับ ก็ถ้าคุณปรับ medium อะไรพวกนี้เนี่ย frame rate ก็สามารถทำเกินร้อยได้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ